เมื่อเกิดอุบัติเหตุแบบไม่คาดคิด สิ่งที่ตามมาก็อาจทำให้คุณคาดไม่ถึง นี่แหละครับ คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องทำประกันภัยรถภาคบังคับ เพราะรถทุกคันที่จดทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบก จะต้องทำประกันภัยรถภาคบังคับ หรือที่เรียกกันว่า ประกันภัยพรบ ซึ่งการทำประกันภัยพรบจะเป็นหลักประกันว่าคุณจะได้รับการช่วยเหลือและเยียวยา หากเกิดอุบัติเหตุจากรถ โดยมีวงเงินความคุ้มครอง ในกรณีเสียชีวิต จะได้รับค่าสินไหมทดแทนสูงสุด รายละ ห้าแสน บาท และในกรณีบาดเจ็บ จะได้รับเงินชดเชยเป็นค่ารักษาพยาบาลสูงสุด รายละไม่เกิน แปดหมื่น บาท ซึ่งประกันภัยพรบจะให้ความคุ้มครองความเสียหายที่เกิดขึ้นกับบุคคลเท่านั้น ไม่มีการคุ้มครองความเสียหายในส่วนอื่น ๆ หรือพูดง่ายๆก็คือ คุ้มครองคนไม่คุ้มครองรถนั่นเอง ทั้งนี้การทำประกันภัยพรบจะมีผลแบบปีต่อปี โดยไม่มีการเรียกเก็บย้อนหลังเหมือนการต่อทะเบียน และสำหรับคนที่ใช้รถไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือจักรยานยนต์ หากตรวจพบว่าไม่มีประกันภัยพรบจะมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท อย่าลืมนะครับ ว่ารถทุกคันต้องทำประกันภัยพรบ หากมีข้อสงสัย หรือไม่ได้รับความเป็นธรรมเกี่ยวกับการประกันภัย สามารถร้องเรียนและขอคำปรึกษาได้ที่สำนักงานคปภ.ทั่วประเทศ หรือสายด่วน คปภ หนึ่งหนึ่งแปดหก คปภ.คุ้มครองผู้ทำประกันภัย ประกันภัยคุ้มครองคุณ